เหตุผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงเมาแล้วขับพุ่งชนช่างภาพสถานีโทรทัศน์ได้รับบาดเจ็บ2คน ล่าสุดทางสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิมีคำสั่งย้ายผู้อำนวยการโรงพยาบาลดังกล่าวมาช่วยราชการที่สสจ.จังหวัดแล้วนะคะเบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานโดยเฉพาะผลตรวจแอลกอฮอล์ที่ตรวจพบว่าสูงถึง119 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ รถยนต์ติดตราสัญลักษณ์กระทรวงสาธารณสุขถูกนำมาตรวจสอบที่สถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมในคดีเมาแล้วขับหลังนายแพทย์พุทธาสมัชชัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิขับรถคันดังกล่าวพุ่งชนช่างภาพสถานีโทรทัศน์ได้รับบาดเจ็บ2คนขณะที่ยืนสั่งอาหารภายในร้านที่ตั้งอยู่ริมถนนเขตเมืองชัยภูมิ ล่าสุดทั้งสองคนอาการปลอดภัยกลับบ้านได้แล้วค่ะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยภูมิระบุว่าขณะนี้ได้ส่งรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยไปตรวจสภาพที่สำนักงานขนส่งจังหวัดชัยภูมิส่วนคดีความเกี่ยวกับเมาแล้วขับตอนนี้ได้ส่งตัวผู้ก่อเหตุไปทำการตรวจเลือดที่โรงพยาบาลชัยภูมิหากผลตรวจเลือดพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์เกินมาตรฐานก็จะทำการสรุปสำนวนแล้วก็ส่งศาลเพื่อดำเนินคดีทันที โดยในช่วงเกิดเหตุพนักงานสอบสวนได้ทำการตรวจวัดแอลกอฮอล์เบื้องต้นได้119 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แต่เพื่อความแม่นยำต้องรอผลตรวจเลือดจากโรงพยาบาลอีกครั้ง
มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ในเบื้องต้นก็พบ แอลกอฮอล์เกินกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เรา ส่งผู้ขับขี่เนี่ยไปเก็บเลือดที่โรงพยาบาล ชัยภูมิ เพื่อตรวจ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเบื้องต้นผู้ขับขี่ก็รับว่าดื่มสุรามานะแล้วก็เราก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาในเรื่องเมาขับ
ส่วนการตรวจสอบรถคันที่เกิดเหตุเบื้องต้นก็พบว่าเป็นรถของโรงพยาบาลซึ่งผู้อำนวยการได้ขอใช้ก็จะต้องมีการตรวจสอบการขออนุญาตว่านำรถมาใช้งานอย่างถูกต้องหรือไม่เบื้องต้นสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิมีคำสั่งย้ายผู้อำนวยการหนองบัวแดงมาช่วยราชการที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะ ด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าได้โทรศัพท์ไปกำชับผู้อำนวยการโรงพยาบาลให้ดูแลช่างภาพที่บาดเจ็บทั้งสองคนให้ดีที่สุด โดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็ได้ไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจส่วนสาเหตุที่เมาแล้วขับจนเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนายสมศักดิ์ระบุว่าทางกระทรวงและตำรวจนั้นต้องดำเนินการอย่างเต็มที่ในเรื่องคดีความและยืนยันว่าไม่ได้ย่อหย่อนค่ะ
และสำหรับในเรื่องของ การเมาหรือส่วนอื่นเนี่ยทั้งกระทรวงและ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะต้องดำเนินการ เต็มที่นะครับในเรื่องของคดีความในต่างๆเหล่านั้นก็ไม่ได้ย่อหย่อนนะครับใน2ประเด็นนี้ก็ได้สั่งการไปเรียบร้อยแล้วครับ
อย่างเรื่องวินัยจะต้องมีการสอบด้วยไหมคะเพราะเป็นถึงผอ.โรงพยาบาลแล้วก็ตอนแรกก็ไม่ยอมเป่าไม่ยอมตรวจแอลกอฮอล์ด้วย
ก็ต้อง ครับ ก็แน่นอนครับตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องวินัยเรื่องอะไรต่างๆก็ต้องทำเต็มที่นะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญคือให้ความปลอดภัยกับผู้คนคนเจ็บต้องดูแลให้อย่างดีนะครับ
สำหรับการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงนายสมศักดิ์ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ต้องห่วงต้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเต็มที่ส่วนการเมาแล้วขับแล้วก็มีการข่มขู่แล้วก็ไม่ยอมให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในทันทีนั้นเรื่องนี้ถือว่ามีความผิดแล้วก็มีบทลงโทษอยู่แล้วค่ะส่วนการนำรถราชการออกมาใช้นายสมศักดิ์ก็กล่าวว่าต้องดูทุกกรณีอะไรที่ผิดก็ต้องลงโทษและขณะนี้ก็ได้สั่งการให้ดูแลผู้บาดเจ็บก่อนค่ะ